ของจิ๊บว่าจิ๊บอยากให้วิชาประวัติศาสตร์ในฝันที่อยากมีมากๆเลยอ่ะอยากให้วิชาประวัติศาสตร์อ่ะเหมือนหนังเรื่องหนึ่ง
อืม
เหมือนแบบมีไตรภาคไล่มาเรื่อยๆแต่ภาคหนึ่ง episode 1 2 3 4 5แล้วทุกภาคมันเรียงร้อยต่อเนื่องกันมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างตัวจิ๊บอะจิ๊บเริ่มมาอินกับประวัติศาสตร์มากๆเลยอ่ะคือเรื่องเริ่มจากเสื้อผ้า
อ่าฮะ
คือจิ๊บเริ่มมาจากเสื้อผ้าคือเรียนมาเรื่องโรงละครเนาะก็จะเริ่มมาตั้งแต่กรีกเสื้อผ้ายุคกรีกโรมันยุคแบบใดๆค่อยๆไล่มาเรื่อยๆตั้งแต่แบบ100
ครับ
200 300 400 500จนมาถึงยุคพันพันเนี่ยก็คือ1,100 1,200อย่างเงี้ยไล่มาเรื่อยจนถึงยุค 19มันทำให้เราชอบคือรู้ไหมว่าพอจิ๊บศึกษาเรื่องเสื้อผ้าศตวรรษที่17และ18อย่างเงี้ยคือกระโปรงเมื่อก่อนเขาสุ่มใหญ่กันมากนั่นหมายถึงว่าเพื่อให้ผู้หญิงอ่ะเข้าประตูได้อ่ะก็เลยต้องออกแบบประตูใหม่ประตูวังประตูอะไรเราจะเห็นว่าซุ้มมันจะใหญ่มากอะไรเงี้ยมันก็คือจะออกมาเป็นสถาปัตยกรรมอีกทีจากเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นงานวาดออกมาเป็นอะไรอีกเยอะแยะถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ ซึ่งมันทำให้เราชอบ เพราะ อ๋อเหรอ เออเออเออ แสดงว่ามันค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราเห็นบริบทการเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์เนาะ
มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใช่พอมันเล่ามาเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะสนุกมากขึ้นว่าอ๋อมันเริ่มอย่างนี้ช่วงนั้นแบบอียิปต์เนาะทำไมจะต้องแต่งตัวโป๊โป๊กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีใช่แล้วมันก็จะทำให้สนุกมากขึ้นในการเรียน
เออ อยากให้มันเป็นแบบนั้นแหละ และครูที่สอนล่ะครูที่สอนต้องทำยังไง
ขอครูสายเอ็นขอครูสายเอ็นอันนี้ pain point อันนี้คือแบบขอครูสายเอ็น entertain ล้วนๆอย่างเงี้ย
เขียนกระดานอยู่ไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอให้เล่าแบบเหมือนแบบเดี่ยวไมโครโฟนขอให้ครูเป็นแบบ
เออเออ
ครูสายเอ็นบวกภาพแทรกบวกหนังเข้าไปอย่างเงี้ย
พื้นฐานคือสิ่งที่สำคัญในการที่ครูจะสอนไม่ว่าจะกลยุทธ์ในการสอนหรือวิธีการในการสอนอย่างไรก็ตามเนี่ยคือครูเนี่ยมีวิธีการสอนและตือก็เชื่อว่าครูหนึ่งคนสอนเด็ก10คนก็สอนไม่เหมือนกันอันนั้นคือสิ่งที่ตือคิดว่าครูควรจะต้องปรับตัวเองในการสอนไม่ใช่ว่าสอน1แล้วก็ให้รู้10ไม่ใช่แต่ต้องสอน1
ครับ
1 1 1 1 1แต่สอนภาพรวมให้ได้แล้วก็เจาะอันนี้คือสิ่งที่ตือคิดว่า
ที่ป้าตือบอกว่าต้องรู้จัก umbrella ใหญ่ก่อน
ใช่ค่ะแล้วตือคิดว่าตรงนั้นแหละแล้วก็สร้างให้เขาเรียนรู้การ
อ่า
research การทำการ analyze ประวัติศาสตร์ด้วยตัวเขาเองแล้ววันหนึ่งเขาเชื่อแบบนั้น
อืม
กับเพื่อนเขาเชื่อแบบหนึ่งมันไม่มีใครถูกใครผิดแล้ววันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะลงตัวกันได้อะ
ประวัติศาสตร์ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน
ใช่
ในการเรียนรู้นะในการเรียนรู้วิธีแบบนี้ก็ไม่ผิดแบบนี้ก็ไม่ผิดแล้วแต่ว่าเขาควรจะเปิดมุมมองซึ่งกันและกันแต่ถ้าในมุมมองผมนะซึ่งผมมาสายวิทยาศาสตร์เนี่ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบที่เราสามารถ
ค่ะเพราะฉะนั้น ค่ะ ใช่ใช่
move ตัวเองเข้าไปอยู่ในยุคนั้นน่ะไปเรียนรู้ไปสัมผัสสิ่งที่ยุคนั้นเขาเป็นน่ะเราจะเข้าใจมันมากขึ้นน่ะผมว่าเทคโนโลยีสามารถช่วยได้
ใช
อย่างเช่น่การใช้ เกม การใช้ VR เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแบบว่าเอ้ยผมเข้าไปอยู่ในโลกยุคนั้นแล้วว่าอ๋อประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราเมืองเขาบ้านเมืองเขาเป็นยังไงเอ๊ะคนนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้คนนี้ทำไมต้องทำอย่างนี้เอ๊ะถ้าฉันจะตัดสินใจในยุคนั้นฉันจะตัดสินใจในรูปแบบไหนและถ้ามันไม่เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่มันผ่านมาจริงๆก็มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะก็อยากรู้เหมือนกันพอได้เรียนรู้ได้ศึกษาแบบเนี้ยและถ้าอยู่ในรูปแบบของเกมเนี่ยมันจะสามารถ เริ่มใหม่ได้
อ่า
มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเรียนตามที่ประวัติศาสตร์เป็นมาแต่เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราตัดสินใจไม่เหมือนในอดีตจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยถ้าแบบนี้นะมันก็จะแบบโอ้สนุกอ่ะ
โอ้
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าอยากจะนึกถึงในฝันเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆไม่ต้องวัด
เออ
กับผลว่าคุณเรียนวิชาประวัติศาสตร์แล้วคุณต้องทำเพื่อให้ได้เกรด A B C D ผมมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวชี้วัดตัวนั้นมันเป็นจุดที่ทำให้ยิ่งหลอกเด็กเข้าไปใหญ่ด้วยซ้ำว่าเรียนไปเพื่อให้ได้คะแนนนั้นนะ
อ๋อ
ทำเพื่อให้ได้เกรดนั้นนะแต่จริงๆแล้วด้วยกระบวนการเรียนประวัติศาสตร์เราต้องการเพียงแค่ฝึกในเรื่องของความคิดเขาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องเก่าๆที่มันใกล้ตัวบ้างหรือไกลไปเป็นร้อยๆปีอย่างนี้เนี่ยเราจะมีกระบวนการคิดและมองมันอย่างไรไม่จำเป็นต้องวัดค่าหรือตัดเกรด
อืม แล้วจะแยกยังไงสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์กับคนที่ไม่ตั้งใจเหมือนผม
ผมมองอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนถ้าเป็นประถม
ครับ
อย่างที่ผมบอกเพื่อทำให้เด็กเกิดกระบวนการความคิดแต่ถ้าเป็นแบบระดับโตขึ้นมาอุดมศึกษาขึ้นไปโอเคมันอาจจะต้องมีการประเมินว่าคุณมีความเข้าใจในระดับไหนอาจจะมีผ่านไม่ผ่านหรืออาจจะมีลักษณะการทำความเข้าใจกับคะแนนที่ชัดเจนจากการเรื่องของระบบการคิดมากกว่าในเนื้อหาว่าคุณต้องตอบเนื้อหาให้ถูกแต่สิ่งที่อาจจะเป็นการประเมินอาจจะเป็นเรื่องของคุณมีวิธีการในการประเมินเรื่องนี้โดยใช้วิธีการใดซึ่งอาจจะมาเป็นคะแนนเพื่อทำให้คุณเขาได้เข้าใจประเมินตัวเองได้ว่าอ่ะคุณมีความเข้าใจในระดับนี้อาจจะต้องปรับตรงนั้นตรงนี้ก็ว่ากันไป
อืม น้องตองปิดท้ายตรงนี้แล้วกันวิชาประวัติศาสตร์คุณครูควรจะทำอย่างไรเมื่อกระบวนการเรียนการสอนที่เราพูดกันมาอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป
คือผมก็มองว่าการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ที่ดีอ่ะมันไม่ใช่เหมือนรังนกอะครับที่แม่นกคาบอาหารมาป้อนให้ลูกนกป้อนเสร็จสรรพเคี้ยวให้เลยอะไรแบบเนี้ยแต่มันควรจะเป็น อย่างอีกขั้นหนึ่งก็คือการที่ ครูหรือแม่นกเนี่ยเอาอาหารมาวางแล้วให้เด็กพิจารณาเองว่ามันควรจะต้องเป็นยังไงเป็นกระบวนการหรือถ้ามันจะดีไปยิ่งกว่านั้นเลยคือการที่เด็กเขาหาข้อมูลหาหลักฐานมาคุยมา discuss กันเองแล้วครูเปิดใจรับฟังมันจะได้ไม่เป็น pain point เหมือนที่ป้าตือบอกครับว่าต้องถูกใจครูไปหมดคือครูต้องเปิดใจรับฟังเด็กด้วยเป็นห้องเรียนที่ปลอดภัยแล้วห้องเรียนประวัติศาสตร์มันจะเป็นห้องเรียนที่ดีจริงๆเป็นห้องเรียนที่ เหมาะสมกับทุกคนจริงๆครับ